ช่วงบ่ายเนี้ยค่ะเดี๋ยวเราจะนำเสนอ แผนนะคะของคุณครูต้นเรื่องที่ได้นำเสนอ2ห้องย่อยนะเราเลือกมาอย่างละ1 แผนนะคะค่ะแล้วก็ท่านผู้ทรงของเราเนี่ยก็จะเหลือ
หนึ่งอย่างละหนึ่ง
พี่ปาด ท่านอาจารย์ชิสนาพี่เปาและอาจารย์สุธิระนะคะ ส่วนท่านอาจารย์หมอวิจารณ์ท่านขอฝากส่งพลังให้พวกเรานะคะ กระบวนการก็คือเราจะให้เวลานำเสนอนะคะ
10 นาที
ค่ะเวลาช่างมากมาย10นาทีค่ะ
จะตีระฆังสองรอบนะคะรอบที่หนึ่งจะตีเบาๆนี่แปลว่าหมดไปแล้ว5
ค่ะ
นาที
ค่ะ
ถ้าตีดังแบบปึ้ง คือหมดจริงๆค่ะอันนี้
ค่ะ
<laughs> 10 นาทีแล้วนะคะ
ไม่ลีลาเลยเนาะเราเอาเคสแรกเลยนะคะเคสที่เราห้องหนึ่งนะคะ พร้อมนำเสนอก็คือ เคสของแผนของภาษาไทยนะคะ โดยคุณครูปุ๊กกี้นะคะ โรงเรียนบ้านไผ่หนองแคน
สวัสดีค่ะดิฉัน ครูปุ๊กกี้นะคะคุณครูปราศรัยอินค่ำโรงเรียนบ้านไผ่หนองแคนจังหวัดศรีสะเกษนะคะจากแผนการสอนนะคะคุณครูปุ๊กกี้ใช้แผนการสอนของ5ขั้นตอนของ BBL นะคะคือ Brain Based Learning นะคะคือการเข้าใจสมองใช้สมองเป็นฐานนะคะดังนั้น ค่ะจากการระดมความคิดก็คือการใช้เรื่องของ Brain Based นะคะทำให้เด็กได้เป็นตัวของเจ้าของการเรียนรู้ได้เรื่องเล่าของเด็กมาสร้างการเรียนรู้นะคะมาทำแบบฝึกหัดเด็กจะพูดเล่าเรื่องให้เพื่อนฟังนะคะเรียนรู้จากของจริงเขียนคำที่อยู่รอบตัวเรานะคะเพราะว่าแผนนี้จะเป็นแผนการเขียนตามจินตนาการนะคะ ใช้วรรณกรรมทางภาษามาสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กเห็นวายในการเรียนรู้นะคะเด็กสนุกมีความสุขครูก็สนุกในการสอนนะคะ เด็กรักครูสนใจการเรียนเห็นความหมายของสิ่งที่อยู่รอบตัวโดยการผ่านกระบวนการจัดการเรียนการสอน โดย BBL นี้นะคะจะมีขั้นการสอน 5 ขั้นที่สำคัญนะคะแต่หัวใจของการสอน 5 ขั้นตอนนั้นอยู่ที่ ขั้นการสอนขั้นที่ 3 นะคะขั้นการลงมือปฏิบัติ ซึ่งในการสอนทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นการสอนที่ทำให้เด็กเกิด KSA นะคะก็คือเป็นการสอนที่เกิด K เข้าใจหลักการเรียนรู้การเขียนตามจินตนาการ สามารถเขียนเรื่องตามจินตนาการได้อย่างสร้างสรรค์สามารถเขียนตามโครงเรื่องของตนเองได้ S ที่ปรากฏนี้จะเป็น S ที่คุณครูสอนมาแล้วแล้วเด็กกิจกรรมนี้จะทำให้รู้ว่าเด็กผ่านการ ทักษะเหล่านี้นะคะเป็นการฝึกฝนทักษะ คือทักษะการสื่อสาร ทักษะการใช้เทคโนโลยี ทักษะการจัดการตนเอง ทักษะการคิด ทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่น ซึ่งครูได้สอนทักษะเหล่านี้มาแล้ว และครูได้มาฝึกฝนว่าเด็กยังเหลือมีทักษะเหล่านี้ปรากฏอยู่ไหมในแผนนะคะ A ที่ปรากฏนะคะก็คือ รักและภาคภูมิใจในชิ้นงานของตนเองและผู้อื่น รักในภาษาและตระหนักเห็นคุณค่าของภาษาไทย เห็นคุณค่าในตัวเอง เห็นคุณค่าความงามของภาษานะคะ กิจกรรมการเรียนการสอนของครูปุ๊กกี้ 5 ขั้นตอนนะคะ โดยใช้ BBL นะคะ 5 ขั้นตอน 1 ก็คือการ warm up จะใช้เวลา 5 นาที เพื่อที่จะกระตุ้นการเรียนรู้ของเด็ก ไม่ว่าเด็กจะเรียนมาจากไหนเหนื่อยล้ามายังไง ก็จะเป็นลักษณะเหมือนที่น้องมีพาทำเมื่อกี้ นะคะ ก็จะเป็นเพลงประกอบท่าทางประกอบเด็กก็จะสนุกสนานและกระตุ้นการเรียนรู้เพื่อที่จะเปิดรับข้อมูลใหม่ๆนะคะ จะใช้เวลา 5 นาทีนะคะ ขั้นตอนนี้ครูสามารถจะนำเพลงอะไรที่มันสอดคล้องกับเนื้อหาที่จะเรียนได้นะคะ 2 ขั้น present นำเสนอความรู้ คุณครูจะนำเสนอความรู้ที่ จะเป็นสิ่งที่กระตุ้นหรือว่าเป็นสิ่งที่ชักจูงโน้มน้าวให้เด็กสนใจ เหมือนเรานำเสนอสินค้าว่าทำยังไงเด็กถึงจะสนใจสินค้าของเรา ดังนั้นในการสอนเรื่องตามจินตนาการตัวนี้คุณครูปุ๊กก็เลยเอาภาพยนตร์เรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ซึ่งเด็กๆเคยดูแทบทุกคนและสนุกสนาน มาให้เด็กดูเมื่อเด็กดูเสร็จคุณครูก็ตั้งคำถามว่า ในเรื่องนี้นักเรียนเคยเห็นอะไรเห็นอะไรบ้างในที่นี้ นักเรียนก็จะตอบทุกหลายๆคนก็จะตอบว่าเห็น คนขี่ไม้กวาด เห็นนกฟินิกซ์หรืออะไรมากมายต่างคนต่างตอบ เราก็จะมาเขียน mark ไว้ เสร็จแล้วเราก็จะถามว่า นักเรียนเคยเห็น อะไรบ้างที่มีอยู่จริงในชีวิตจริงเราอะที่นักเรียนพูดมาทั้งหมดนะคะดังนั้นนักเรียนก็จะเริ่มคิด แล้วเราก็จะให้นักเรียนเขียนว่าสิ่งใดเป็นสิ่งที่เป็นจริงและสิ่งใดที่เป็นเรื่องสมมุติให้นักเรียนเขียนในโพสต์อิท2สีว่าสิ่งไหนเป็นสิ่งที่มีจริงที่นักเรียนเคยเห็นและมันน่าจะมีจริงในชีวิตประจำวัน และสิ่งไหนที่เป็นสิ่งสมมุตินะนักเรียนก็มาใส่ใน card and chart นะคะเลือกแล้วครูอธิบายเสร็จแล้วครูเลยนำเข้าสู่บทเรียนโดยการที่บอกว่าการเขียนสิ่งที่สมมุติเนี่ยมันได้มาจากการที่ผู้เขียนเนี่ยเกิดขึ้นมาจากจินตนาการแรงบันดาลใจ อาจจะไม่มีจริงในโลกเราหรืออะไรแต่มันเกิดจากจินตนาการที่ผู้เขียนสร้างขึ้นมา ดังนั้นการเขียนจินตนาการมันสามารถทำให้คนปกติธรรมดาเนี่ยกลายเป็นคนที่ สามารถเป็นที่ชื่นชมของคนทั่วโลกได้โดยเฉพาะเจ้าของผู้เขียนเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ซึ่งเป็นแค่แม่บ้านธรรมดาแต่สามารถเขียนเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ได้จนตีพิมพ์ไม่รู้กี่พิมพ์กี่ครั้งนะคะ แล้วนักเรียนก็จะเกิดแรงบันดาลใจว่าคนธรรมดาสามารถเขียนได้แล้วนักเรียนก็เขียนได้เช่นกัน ขั้นที่3เป็นหัวใจของการสอน VBL ก็คือขั้นให้เด็กลงมือฝึกการเรียนรู้ฝึกฝนและฝึกปฏิบัติ ครูให้นักเรียนอันนี้เป็นแผนของป.4 คุณครูให้นักเรียนนะคะ ออกนอกห้องเรียนนะซึ่งเด็กชอบมากให้ไปหาคำศัพท์ไปสำรวจบริเวณโรงเรียนและหาคำศัพท์ที่นักเรียนสนใจ10คำศัพท์คนละ10คำศัพท์มา ที่นักเรียนสนใจนักเรียนบางคนก็สะกดได้ท้องฟ้าก็ท้องฟ้าดอกบัวสระบัวฐานพระพุทธรูปอะไรแล้วแต่กลับมาภายใน10นาทีใน10คำนั้นคุณครูปุ๊กให้นักเรียนนำคำเหล่านั้นมาเขียนเป็นประโยคก่อน เขียนเป็นประโยคตามที่นักเรียนต้องการ เสร็จแล้วเมื่อนักเรียนเขียนประโยคแล้วครูให้นักเรียนลองลงมือทำจากส่วนที่ครูอธิบายแล้วว่าการเขียนเรื่องตามจินตนาการคือการเขียนเรื่องที่เกิดขึ้นใน จิตสำนึกในความคิดของเราโดยอิสระไม่มีผิดไม่มีถูกทุกคนสามารถจินตนาการได้ว่าเราอยากเป็นอะไร เราอยากมีตัวละครอะไรเราอยากเหนือจินตนาการอย่างไรเราอยากเหนือ สิ่งมหัศจรรย์อะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็เขียนเป็นเหตุการณ์ตามจินตนาการโดยให้นักเรียนกำหนด ตัวละครสถานที่เหตุการณ์ตามแผนภาพโครงเรื่องที่เราเคยเรียนครั้งก่อนที่ครูเคยสอนไว้โดยตัวละครนี้นักเรียนอาจจะเชื่อมโยงให้เห็นสุนทรียภาพ ทาง ความคิดของนักเรียนโดยอธิบายลักษณะนิสัยของตัวละครเหมือนวรรณกรรมที่เราเคยเรียนเรื่อง เกี่ยวกับสุดสาครที่เขาสามารถบรรยายม้านิลมังกรได้ด้วยตัวหนังสือนะคะ เสร็จแล้ว ให้นักเรียนบอกข้อคิดที่ได้จากเรื่อง จับกลุ่มกัน4คนเพื่อให้นักเรียนได้แลกเปลี่ยนเรื่องราวที่เขียนของตัวเอง ให้เพื่อนฟังในกลุ่ม4คนที่แบ่งนั้น และให้เลือกแค่1คนเพื่อจะเอานำชิ้นงานที่ดีที่สุดเพื่อนำมาเสนอหน้าชั้นเรียนนะคะ ขั้นที่4คือขั้น สรุปความรู้ขั้นสรุปความรู้นี้ครูและนักเรียนสนทนาการเกี่ยวกับการเขียนเรื่องตามจินตนาการที่เด็กมา present หน้าชั้นเรียนโดยตัวแทนที่คัดเลือกมาจากกลุ่ม และให้เด็กได้บรรยายเกี่ยวกับการเขียนของตัวเองเรื่องราวของตัวเองคุณครูให้ข้อเสนอแนะการเติมเต็มในการเขียนนี้ พร้อมกับฟังความคิดเห็นการวิเคราะห์ของเพื่อนๆนักเรียนว่ามันขาดอะไรไป หรือสิ่งที่นักเรียนนำเสนอนั้น มันเป็นยังไงครูเติมเต็มในความงามของภาษาให้เกิดการเขียนเห็นถึงจินตนาการของผู้เขียนผ่านตัวอักษร เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้สิ่งที่อยู่ร่วมกันนะคะว่านักเรียนเข้าใจมากน้อยเพียงไร ถ้าขั้นนี้นักเรียนนำเสนอแล้ว แล้วครูแนะนำหรือ เรามาวิเคราะห์กันแล้วว่าเด็ก มองดูแล้วว่าเด็กไม่เข้าใจ คุณครูก็จะมาร์กไว้เพื่อที่จะปรับปรุงแผนการสอนนี้ในครั้งต่อไป และนำเสนอในชั่วโมงต่อไป เพื่อให้เด็กได้เข้าใจเรื่องนี้มากยิ่งขึ้น ขั้นสุดท้ายก็คือขั้น apply การประยุกต์ใช้ คุณครูให้นักเรียนทำ GO นะคะ GO ก็คือ Graphic Organizer เป็นผลงานของเด็กที่เด็กสามารถสร้างขึ้นมาเองด้วยความคิดของนักเรียนเอง เป็นการสรุป ความรู้องค์ความรู้ทั้งหมดที่นักเรียนเรียนได้สรุปเรื่องเป็นการเขียนเรื่องตามจินตนาการ อาจจะเป็น Windows 2 บาน 3 บานก็ได้ แล้วแต่เราจะให้เด็กนักเรียนทำพร้อมกับวาดภาพประกอบ หรือแม้กระทั่งให้วาดภาพประกอบตัวละคร ที่นักเรียนเขียนข้างบนนี้แล้วบรรยายลักษณะนิสัยของตัวละครคุณลักษณะของตัวละครผ่านตัวอักษรของนักเรียน ให้นักเรียนทำหนังสือเล่มเล็ก เนื้อหานิทานที่นักเรียนเขียน เพื่อให้เห็นคุณค่าของผลงานของตัวเองที่มีอยู่
นี่คือการจัดการเรียนการสอนของคุณครูปุ๊กนะคะด้วย BBL ทีนี้ไม่ว่าคุณครูจะสอนด้วยนวัตกรรมอะไร คุณครูก็ต้องมีการวัดผลประเมินผลว่ามันไปตอบโจทย์เป้าหมายที่คุณครูวางไว้หรือไม่ การจัดการเรียนการสอนชั่วโมงนี้ของครูปุ๊กก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะใช้เครื่องมือในการวัดผลประเมินผลอยู่2อย่าง ก็คือแบบสังเกตพฤติกรรมการทำงานของนักเรียน อีกตัวหนึ่งก็คือแบบกรอบคะแนน โดยใช้ Rubik Score นะคะ ทีนี้ในการจัดการเรียนการสอนเพื่อให้นักเรียนเนี่ยสามารถ คิดวิเคราะห์คิดเชื่อมโยงไปสู่การเขียนแบบจินตนาการแบบสร้างสรรค์ได้ คุณครูก็ต้องจัดชุดคำถามไว้ ถามซ้ำๆถามบ่อยๆ โดยไล่เรียงตั้งแต่ขั้นความจำความเข้าใจไปจนถึงขั้นสร้างสรรค์ ตัวอย่างชุดคำถามนะคะ เช่น ดูภาพยนตร์แฮร์รี่พอตเตอร์แล้วเด็กๆรู้สึกยังไงบ้าง มีตัวละครกี่ตัว มีใครบ้าง เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหนอย่างไร นิสัยตัวละครเป็นยังไงบ้าง นักเรียนอยากเป็นตัวละครตัวไหน ทำไมถึงอยากเป็นตัวละครตัวนั้น สิ่งใดเป็นเรื่องจริง สิ่งใดเป็นเรื่องสมมุติ และถ้าขั้นสร้างสรรค์ก็คือลองให้แต่งตอนจบใหม่อย่างสร้างสรรค์ อย่างแฮร์รี่พอตเตอร์ก็จะเป็นตอนๆไป นะคะ มันจะจบเป็นตอนๆ เพราะฉะนั้นถ้าคุณครูลองให้นักเรียนเปลี่ยนตอนจบอย่างสร้างสรรค์ได้นั่นคือเด็กก็จะมีความคิดขั้นสูงขึ้น ก็จะมีชุดคำถามไปทุกๆชั่วโมงชั่วโมง เป็นการฝึกคำถามกระตุ้นคิดของคุณครูด้วย ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่ตั้งใจฟังอย่างมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็จากแผนที่นำเสนอไปนะคะ ก็เชิญท่านผู้ทรงจะซักถามเติมเต็มนะคะ ก็ได้เลยนะคะค่ะ สองสาวรออยู่ตรงนั้นดีไหมคะ
ขอถามก่อนแล้วกันนะคะ ขอถามเพื่อที่จะทำความเข้าใจ
<laughs>
ในการนำเสนอให้ละเอียดขึ้น คราวนี้ คำถามก็คือว่าตอนที่คุณครูบอกคุณครูวัดผลเนี่ยนะคะ แล้วมีคำถามเนี่ยหลายคำถามเนี่ยเพื่อที่จะทำให้คุณครู เห็นความก้าวหน้าของเด็กเนี่ย ตรงเนี้ยอยากให้คุณครูคลี่ออกมาให้ชัด เพราะว่านั่นน่ะคือจังหวะเข้ามวยของคุณครูกับเด็กนะคะ เพื่อที่จะให้เห็นว่าบทบาทของคุณครูเนี่ยที่ไปช้อนการเรียนรู้ของเด็กเนี่ย คุณครูทำอย่างไร แล้วก็คุณครูตั้งคำถามชุดคำถามคืออะไร เพราะฉะนั้นตอนที่นำเสนอเนี่ย บอกว่าวัดผลพฤติกรรมเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราอยากเห็นพฤติกรรมเด็กเป็นอย่างไรเนี่ยอันนี้ไม่ได้เล่านะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าจะวัดอะไรนะคะ คราวนี้ อีกอันบอกว่าใช้รูบิกในการวัด อีกแล้วมันก็เป็นเครื่องมือเนาะรูบิกเนี่ยมันก็คงจะต้องบอกว่าเราจะวัดว่าเด็กจะได้อะไรที่มันเป็น ด้านต่างๆ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ค่ะ อยากให้คุณครูคลี่ออกมารวมทั้งคำถามด้วย เชิญค่ะ
ค่ะ จากคำถามนะคะเราจะถามเด็กเพื่อที่จะให้รู้ว่าเด็กน่ะได้ทักษะในสิ่งที่เราคิดว่าเราจะประเมินหรือเปล่า ดังนั้นการสื่อสารก็คือเด็กได้เขียนจินตนาการนะคะเขียนเรื่องตามจินตนาการเป็นการสื่อสารด้านการเขียนนะคะเด็กสามารถเขียนสื่อสารตัวนี้ได้ก็คือทักษะตัวนี้เด็กปรากฏขึ้นแล้วดังนั้นเมื่อเด็กปรากฏขึ้นแล้วแล้วเราให้เด็กไปสืบค้นหรือว่านี่ อาจจะเปิดเรื่องหรือเปิด จากคอมหรืออะไรเงี้ยเด็กก็เกิดทักษะการใช้เทคโนโลยีแล้วการจัดการของตัวเองก็คือคุณครูประเมินจากการสังเกตก็คือนักเรียนสามารถเขียนเรื่องได้จบในกระบวนการที่คุณครูสอนและเรื่องนั้นก็เสร็จสิ้นตามที่เวลาที่กำหนดทักษะการคิดนักเรียนสามารถมีทักษะการคิดตามที่คุณครูตั้งไว้ก็คือ นักเรียนสามารถคิดเรียบเรียงเรื่องราวเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็สามารถเขียนเรื่องตามจินตนาการได้จนจบ ทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่นก็คือการเข้ากลุ่มนักเรียนสามารถรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นได้ นะคะแล้วก็นักเรียนแลกเปลี่ยนความรู้ได้นักเรียนทำงานร่วมกับผู้อื่นได้นักเรียนปรากฏทักษะการทำงานของกับผู้อื่น ส่วน รูบิกก็คือการเขียนเรื่องจากการเขียนเราก็จะมีการว่าถ้าสมมติว่านักเรียนเขียนได้ระดับนี้เขียนสวยงามสะอาดได้ระดับนี้ได้คะแนนเป็นแบบรูบิกที่เราตั้งไว้ เป็นการให้คะแนนเรื่องจากทั้งหมด
ขออนุญาตเพิ่มเติมเรื่องการใช้คำถามนะคะ เวลาที่เราให้เด็กดูคลิปหรือว่าอ่านหนังสือเนี่ย ถ้าเราไม่มีคำถามไปกระตุ้นคิดเด็กๆ เพื่อให้เขาเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องเดียวกัน เวลาที่เด็กเอาไปเขียน เขาก็จะเขียนออกไปนอกเป้าหมายที่คุณครู อยากให้เด็กมีการเขียนจินตนาการที่สร้างสรรค์ ซึ่ง มันใช้ในการทดสอบ หลายๆอย่างเกี่ยวกับการเขียนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณครูใช้คำถามเด็กๆเขาก็จะดูอย่าง มีเป้าหมายอะค่ะ เขารู้ว่าเขาดูอะไร ดูเพื่ออะไร ดูไปทำไม เราจะทดสอบเด็กว่าเขาดูจริงไหม เขาเข้าใจในเรื่องนั้นจริงๆไหม คุณครูถึงต้องถาม แล้วก็ถามไปเรื่อยๆ ถามให้ลึกไปเรื่อยๆ ลึกไปเรื่อยๆ นี่คือว่าทำไมเราถึงต้องพยายามว่าให้คุณครูมีชุดคำถาม เพราะถ้าเราไม่มีชุดคำถามไว้เนี่ย อย่างน้อยๆ มันก็เวลาเรามาเปิดแผนการสอนของเราทวนก่อนที่เราจะสอน เราจะรู้ว่าคำถามนี้มันสำคัญนะ เราอย่าปล่อยผ่านไป อย่างนี้ค่ะ
ได้คุยกันไหมคะว่ามันมีชุดคำถามอะไร เล่าให้พวกเราฟังหน่อยได้ไหมคะว่ามีชุดคำถามอะไรเพื่อกระตุ้นอะไร เพราะเรารู้แล้วว่าถามคือสอนเนี่ย มีไหมคะ เราได้ ระดมสมองกันไหมคะ เมื่อวานเราเรียนกันทั้งวันเลยนะคะ เรื่องชุดคำถามเนี่ย เชิญค่ะ
ก็คือในการที่ตั้งชุดคำถามเราก็จะถามว่าลักษณะก็คือใครนะคะ ถ้าเป็นเนื้อหาวิชานี้ก็คือใครที่นักเรียนจะเขียนถึง ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร เราก็จะใช้คำถามที่มันชัดเจนลงไปเพื่อจะดึงให้นักเรียนรู้ ค่ะแล้วก็ข้อคิดที่ได้จากเรื่องในการสร้างสรรค์ผลงานตัวนี้ว่าถ้านักเรียนเขียนลักษณะอย่างนี้แล้ว นักเรียนจะมีข้อคิดที่ได้จากเรื่องอย่างไร
คืออย่างนี้เวลาถ้าเราฟังทั้งอาจารย์ทิศนาอาจารย์สุธิระ รวมทั้งครูปาดเนี่ย แนะนำเราเมื่อวานเนี่ย เราจะเห็น เสมอเลยว่า ครูจะตั้งคำถามอะไรหรือจะออกแบบอะไรเนี่ย คุณครูมีเป้าหมายเนาะ คุณครูมีเป้าหมายแม้กระทั่งจะตั้งคำถามแต่ละคำถามเนี่ย ก็ให้เด็กเนี่ยได้ทบทวนแล้วค่อยสะท้อนคิดออกมาเนี่ยเป็นคำตอบ ถูกไหมคะ อาจารย์ทิศนาเนี่ยได้ให้ประเด็นคำถามออกมาเนี่ยมีคำถามเพื่อวัตถุประสงค์เนี่ยนะ หลายด้านมาก ทั้งพัฒนาทักษะ ด้านที่จะเป็น soft skill แล้วก็ hard skill นะคะจำได้ไหมคะ
ค่ะ
คราวนี้เวลาเราอธิบายความเนี่ยเราอธิบายชุดคำถาม ตัวอย่างเช่น นะ1 2 3 4จบ เราไม่รู้เลยค่ะคุณครูขาว่าคุณครูเนี่ย ใส่ชุดคำถามไปเนี่ยในจังหวะไหน บทบาทของคุณครูเนี่ยทำอะไรที่บอกว่าครูเป็นฟาเนี่ย รู้แต่คุณครูเนี่ยจัดกระบวนอย่างไร แต่ไม่เห็นตัวละครของอาจารย์คุณครูเลยว่าคุณครูเป็นฟา หรือแค่ออกแบบแล้วก็ just นั่ง แล้วก็เธอไปทำเธอไปดูฉันให้โจทย์ขึ้นจอแล้วเธอไปทำหมดเวลาแล้วฉันก็มาเก็บ หรือ คุณครูเข้าไป ช้อนเด็ก กระตุ้นเด็กอย่างไร จากที่คุณครูเล่ามาเนี่ยเรายังไม่เห็นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าจะเห็นเนี่ยอาจารย์ต้องเล่าว่า คุณครูในฐานะของ facilitator การเรียนรู้เนี่ยคุณครูเข้าไป กระตุ้นยังไงนะเห็นเด็กมีอาการเป็นยังไงแล้วกระตุ้นยังไงโดยใช้คำถามอย่างไรพอที่จะเล่าได้ไหมคะว่าคุณครูอาจจะจินตนาการก็ได้ว่านี่เป็นออกแบบใหม่ใช่ไหมว่าจริงๆแล้วออกแบบแบบเนี้ยอาการเด็กเนี่ยมันน่าจะเป็นยังไงแล้วเราเนี่ยนะเตรียมชุดคำถามอะไรเอาไว้ในการที่จะ กระตุ้นตั้งแต่ว่าโจทย์ของเด็กเนี่ย กับโจทย์ของครูเนี่ยเป็น objective เดียวกัน แล้วก็อาจารย์มีคุณครูมี วิธีการวัดผลยังไงที่เรียกว่า E เล็ก ที่ครูปาดชี้ประเด็นนะคะอยากฟังว่าได้มีการออกแบบเพิ่มเติมตรงนี้หรือไม่